ขอบคุณครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์การค้าเมกาบางนาครับ บริการ Valet Parking สร้างความสะดวกสบายในการจอดรถให้กับผมมากเลยครับ ไม่ต้องไปหาที่จอดรถ มาถึงปั๊บฝากกุญแจ แล้วก็สามารถเดินเข้าไปช้อปปิ้งได้เลยครับ ซึ่งการอำนวยความสะดวกสบายนี้นะครับ เป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากเลยนะสำหรับอาชีพแอร์โฮสเตส เพราะว่าเราจะต้องทำให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยพึงพอใจครับ การเป็นแอร์โฮสเตสไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ เพราะเป็นฝันที่มีที่จำกัด จะต้องคนที่มีคุณสมบัติที่พร้อมจริงๆเท่านั้นนะครับ ถึงจะเหมาะสมทำให้สาวๆ หลายๆ คนเนี่ยต้องหอบฝันของพวกเธอเนี่ยกลับบ้านไป เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่านางฟ้าคนต่อไปจะเตะตากรรมการแค่ไหนครับ
เห็นสาวหน้าคมผิวเข้มคนนี้นะคะ ทุกท่านก็คิดว่ามิวคงจะเป็นสาวใต้ แต่ที่จริงแล้วละอ่อนเจียงใหม่เจ้า สวัสดีเจ้า นางสาวไอนาดาพิทักษ์วงศ์อายุ23ปี จบการศึกษาจากคณะศิลปศาสตร์ สาขาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ Hi everyone, my name is Ainada Pithak Wong. You can call me Milf. Now I'm 23 years old. I'm graduated at Maejo University. 大家好，
ระวังสิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway
我叫周玉萍。现在我23 岁，
ระวังสิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway ระวังสิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway
请你们付我的谢 谢โปรดกดให้หนูด้วยนะคะ
ระวังสิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway
ท่านคณะกรรมการ
ระวังสิ้นสุด
พี่แท่งทำไมไม่กด
ดูเขาเป็นหุ่นยนต์นะครับ
เออ
ช่วงที่ผ่านมาคณะกรรมการของเรายังไม่กดปุ่มหยุดให้กับนางฟ้าคนไหนเลยนะฮะพอพวกเธอผ่านมาบนสายพานแล้วก็ผ่านไป เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่านางฟ้าคนต่อไปจะทำให้กรรมการเนี่ยกดปุ่มหยุดได้หรือเปล่า
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอังสนาคำหานพลนะคะ ชื่อเล่นชื่อซ่า อายุ 21 ปี คือก็เป็นความฝันมาอยู่แล้วตั้งแต่เด็กว่าอยากเป็นแอร์ แล้วเวลาเราขึ้นเครื่องบินตอนเด็กๆอะไรอย่างนี้เราก็จะเห็นเขาแบบพูดจายิ้มแย้ม น่ารักสดใสใส่เราตลอดเวลา แล้วก็ประทับใจตรงนั้นนะคะ ก็ต้องขอบคุณรายการ The Angel เหมือนกันค่ะ ที่ให้โอกาสได้ผ่านเข้ามาถึงรอบออดิชั่นในรอบนี้อะค่ะ เพื่อจะได้พิสูจน์ตัวเอง <laughs> ว่าจะทำได้ไหม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอังสนาคำหานพลนะคะ ชื่อเล่นชื่อซ่าค่ะ อายุ 21 ปี จบการศึกษามาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะมนุษยศาสตร์ โครงการภาคพิเศษค่ะ ซ่ามีความใฝ่ฝันอยากเป็นแอร์โฮสเตสมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ แล้วชอบในงานบริการมาก แต่ซ่าเชื่อว่าสมัยนี้ไม่ใช่ใครทุกคนก็จะสามารถเป็นแอร์โฮสเตสได้ ทุกคนต้องมีความรู้ความสามารถและมีของในตัวค่ะ วันนี้ซ่าจึงพกของในตัวมาเพื่อ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะซ่า
ขอบคุณค่ะที่ให้
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
โอกาสและกบ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมถึงอยากเป็นแอร์โฮสเตสคะ
เป็นความฝันของเราตั้งแต่เด็กอะค่ะ แล้วก็คิดว่าเราน่าจะทำงานนี้ได้ดี เพราะเราชอบ เรามีประสบการณ์ทางด้านงานบริการมาแล้ว แล้วเราชอบรู้สึกว่าเวลาเราทำอะไรไปแล้ว เหมือนบริการให้ลูกค้าหรือคนอื่นๆไปแล้วเขามีความสุข ซ่าก็จะรู้สึกมีความสุขค่ะ เหมือนเป็นพวกบ้ายอชอบเป็นคนแบบ happy เวลาเราทำอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำงานอะไรมาครับบริการ
ก็พนักงานเสิร์ฟในร้านอาหาร ดูแลแคชเชียร์ดูแลลูกค้าในร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยมาค่ะ
แล้วปัจจุบันทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ตอนนี้เป็นนักกีฬามวยไทยอาชีพค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเป็นอะไรนะ
เป็นนักกีฬามวยไทยอาชีพค่ะ
มวยไทยอาชีพเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ขึ้นนึกว่าขึ้นต่อยกับคู่ชกอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะของจริงเลยค่ะ
เคยชนะน็อกมั้งไหมคะ
เคยค่ะ
ว้าย
เวทีไหน
ก็เป็นแชมป์เวทีมวยอัศวินดำ
โอ้โห
โอ้โห
แล้วก็เป็นแชมป์มวยไทยโลกค่ะ ของ WPMF สหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกค่ะ รุ่น 112 ปอนด์
ถ้าวันนี้ครูพูดอะไรผิดพลาดไปครูกราบขออภัยตรงนี้เลย นะคะ
เรื่องหมัดมวยมวยนี่
เอา
คุณกฤษณา
กัปตันถนัดครับติดตามชมเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยนะฮะจะเห็นว่าผมเนี่ยโดนเตะแล้วก็เตะล้มไปเลย
ล้มจริงด้วยนะคะเหรอ
แต่ว่าขอโทษนะครับปีนี้เราทราบเทคนิคแล้วครับไม่มีล้มแน่นอนครับ
ค่ะ อ๋อ
เตะมาเลยลูกปีนี้
ปี
เดี๋ยว
ที่แล้ว
ถอดรองเท้า
เตะตอนนี้เลยเหรอ
ปีที่แล้วลงไปกองกับ
หนูไม่อยากทำ
เอา
พื้น
ยังอ่ะ
พี่กิตเลยพี่กิตหล่อเกิน
โอ้โห อย่าเพิ่งเตะนะคะเตะชุดนี้ไม่น่าจะงามสักเท่าไหร่นะคะไปเปลี่ยนชุดก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาเตะพี่กิตค่ะเชิญค่ะ
ค่ะไปเลยค่ะ
ครับฮะ
โอเคครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเปลี่ยนชุดเลยครับ
ป้องกันความหวาดเสียวด้วย
ว้าว เอา มา
ลองโชว์อะไรนิดนึงนะฮะ
วอร์มวอร์มวอร์มเออ
ต่อยอากาศต่อยอากาศ
เอ้ย
โอ้โห โอ้ โอ้
<laughs>
ดีชอบความรุนแรง พร้อมยังพร้อมยังสบายสบายเอาอยู่
เดี๋ยวปาก
เอาแบบชิวๆ
ชวนแล้วนะชวนนะชวนนะ เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ
เดี๋ยวเหอะ
พร้อมหรือยังเอาแล้วนะ
ไอ้นวมไม่โดนเนี่ยจะโดนกับตันเนี่ย
พร้อมหรือยัง
พี่กิตพร้อมไหมคะ
ที่พูดนี่ถามใคร
ถามตัวเองอยู่ครับ พร้อมหรือยังอ่ะโอเค
โอ้ย
สบายมากขึ้นพื้น
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยพอแล้วพอแล้ว
ไป
พอแล้ว หยุด
แขนหักแล้ว แขนหักแล้ว ขอลองที
ต้องเต็มที่ทำอะไรต้องเต็มที่ค่ะ
ขอลองทีขอลองทีขอลองที
ทำอะไรต้องทำเต็มที่ใช่ไหมคะลูก
ขอลองทีขอลองที
อันนี้สำหรับพี่แท่งนี่อาจจะเบาไปนะฮะเรามีเป็นวัสดุคลาสสิกครับ
โอ้
โอ้
ต้องวัสดุนี้ครับพี่แท่งครับวิธีการ
เฮ้ย
ต้นกล้วยนะไม่ใช่ต้นแท่ง
ไม่ได้ถืออย่างนี้นะให้ถืออย่างนี้
อ๋อ
อ๋อ
หนูว่า
เดี๋ยวค่ะ
พี่แทงจะหัก
อันนั้นน่ะอันนั้นจะโดนกล้วยพี่แท่งแล้วค่ะ
แล้วเตะเข้ามา ทำหน้าฟินด้วย
เอาต้นกล้วยพอค่ะ
นี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
พูดเล่นถืออย่างนี้ถืออย่างนี้ถืออย่างนี้
เอาเราเล่นนะเล่นนะโอเคโอเค
เอาอย่าง
โอ้
โอ้ยดูมันบอบ
แล้วมาเป็นแอร์ได้ยังไงเนี่ยนักมวย
ชอบค่ะ
โอ้ยข้ามสายพันธุ์มากเลย
มา
หนูอยากเป็นมาก
อยากเป็นนะ อยากเป็นอย่าเตะพี่นะ
เฮ้ยขออีกทีนี่ขออีกทีขออีกทีโอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง
เอาไม่อยู่
จะขาด
อีกเหรอ
ใช่อีกทีนึง
แล้ว
ไอ้
อ้าวโห
พอแล้ว
งอเลยนี่ดูโอ้โห นี่เป็นไงล่ะ
โอ้มา
เห็นไหมล่ะฮะ
โหนี่3ทีเกือบขาดจริงๆกล้วยเนี่ยขาดยากมากนะ
ครับ
นี่หักหมดนี่ถือว่าแน่มากครับ
สุดยอดมากครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
แล้วผู้หญิงด้วยเอาเสียงปรบมือครับ
ขอโทษนะคะ
โอ้ยแม่คุณเอ้ย
ก็คุยกับเขาดีๆแล้วกันพูดแค่นี้
ครูเนี่ยอยากทราบว่านะคะ
<laughs>
ดิฉัน
จริงๆครูไม่ได้อยากทราบอะไรแล้ว
ขอ
หน่อยค่ะ
เรียนถาม
พอใจแล้วพอใจแล้วมีอะไรอยากทราบคะ
ไม่มีค่ะไม่มี
โอ้ ไม่มีอะไรสงสัยอีกเลย
อ๋อขอหนึ่งคำถามพี่ดูการเป็นนักมวยอาชีพของหนูอ่ะ หนูอยู่ระดับบนมากเลยนะคะ แต่ถ้าหนูได้มาเป็นแอร์หนูก็เป็นแค่แอร์คนหนึ่งที่ทำหน้าที่บริการบนเครื่องบินเท่านั้นถ้าให้เลือกอาชีพที่เจิดจรัสของหนูอยู่แล้วกับแอร์โฮสเตสธรรมดาคนหนึ่ง หนูจะเลือกทำอาชีพอะไรคะ
หนูจะบอกว่ามวยไทยเราไม่สามารถชกได้ตลอดชีวิตค่ะ ฉะนั้นแอร์โฮสเตสคืออาชีพจริงๆที่ทำได้จริงๆ หนูก็ต้องเลือกแอร์โฮสเตสถ้าหนูทำแอร์โฮสเตสได้ค่ะ ร่างกายของคนเราอะค่ะ เราใช้ไปมากๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเสื่อมสมรรถภาพไปทุกวันอาจจะอยู่จุดสูงสุดแล้วจริงๆ แต่ณวันหนึ่งทุกคนก็ต้องลืม ไม่ใช่ว่าเราจะมีชื่อไปตลอดกาล คือหนูยังไม่ถึงขั้นขนาดที่ว่าเป็นฮีโร่ของทุกคนที่แบบทุกคนจะจำชื่อหนูไปตลอดกาลขนาดนั้น แต่ว่าคืออาชีพจริงๆที่หนูอยากที่มันจะทำให้หนูมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำได้จริงๆก็คือเป็นอาชีพแอร์เพราะชีวิตต้องเลือกค่ะ ไม่สามารถทำอะไรไปพร้อมกันหลายๆอย่างได้ค่ะ
ถ้าเกิดไปเจอคู่ชก ที่หนูเคยน็อกเขาไว้ค่ะแล้ววันนี้พ่อแม่เขาขึ้นมาแล้วเขาจำหนูได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขา อาฆาตเลยค่ะแล้ววันนี้เขาขึ้นมารับบริการอยู่บนมาเป็นผู้โดยสารของหนู แล้วเขาไม่ขอรับการบริการจากหนู
หนู
หนูจะทำยังไงคะ
หนูก็ต้องสอบถามว่าเราทำอะไรที่ผิดไปหรือว่ายังโกรธเคืองกันอยู่ก็ต้องขอโทษด้วยตอนนี้ทำหน้าที่อยู่ก็อยากจะให้บริการอย่างเต็มที่ค่ะถ้าเขาไม่พอใจจริงๆก็คงต้องให้เปลี่ยนโซนหรือว่าอาจจะบริการเขาด้วยน้ำเย็นๆดูแลเขาดีให้มากขึ้นกว่าเดิมคือเหมือนยิ่งเขาไม่ชอบก็ยิ่งต้องดูแลให้ดีหนักกว่าเดิมอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้น มาฟังคำตัดสินแล้วกันนะคะ ครูขอเริ่มจากครูก่อนนะคะ คำตัดสินของครูคือ ผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต้นหอมค่ะ
และผลการตัดสินของหอมคือ ผ่านอยู่แล้ว
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ผลการตัดสินของผมก็คือ ผ่านนะครับ
ขอบคุณมาก
มีแอร์เป็นแชมป์โลกนะ
3 ผ่านเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไประดับโลกแล้วเรื่องแค่นี้สบาย
บอกอะไรถึงประชาชนไหมฮะถึงประชาชนที่ดูอยู่ตอนนี้ครับให้เขาเชียร์เราหน่อย
ถึงของของหนูอาจจะดูไม่ค่อยเข้ากันหน้าตาหนูไม่ให้แต่ใจหนูรักนะคะ
โอ้น่ารัก
ก็อยากจะให้เป็นกำลังใจช่วยเชียร์ด้วยค่ะ
มันมีความใสซื่อแบบไม่ปรุงแต่งเลยอ่ะ
เป็นระดับนี้ แล้วก็ยังถ่อมตัวยังน่ารัก
ใช่
Good evening, ladies and gentlemen. May I introduce myself? My name จิติมามงคล
หลอกพวกพี่หรือเปล่าใส่ชุดพยาบาลมา
ไม่ใช่
จริงแล้วเรียนพยาบาลเป็นพยาบาลจริงมา
เป็นค่ะ
สาธิตหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
วิธีช่วยเหลือ
คนไข้มาแล้วครับ
เดี๋ยวโอ้
ป่วย
ยังไม่ทันจบเลยโอ้
ตายแล้วนะ
โอ้